ท่านผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้ก็เข้าสู่บลาบลาช่างมันแล้วกันนะผมมาเริ่มกันเลยดีกว่าโดยคู่แรกคือ <laughs> โอเคเราคงต้องบอกก่อนใช่ไหมว่าไอ้คู่นี้มันคือต้องทำอะไรบ้าง อย่างแรกนะผมผมจะให้ Mob Battle นะผมเป็น Mob Battle ใน mod ของ Kimetsu no Yaiba นะผมก็คือฝั่งอสูรกับฝั่งเสาหลัก ซึ่งเราจะหานะผมว่าไอ้เสาหลักกับไอ้ไม่ใช่อสูรกับเสาหลักเนี่ยใครจะได้อยู่อันดับที่หนึ่งของแต่ละฝั่ง และให้แต่ละฝั่งมาต่อยกัน เออ มันน่าสนใจขนาดไหนก็ไปชมกันเลยเริ่มจากคู่แรกก็คือตัวเฮียแล้วนะมันไม่ขึ้นให้เห็นนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเคียวไก่ปะทะกับไฮโรนะผมซึ่งไฮโรนี่ผมไม่รู้จักหรอกตัวเหี่ยวอะไรแต่ว่าต่อยกันดูดิเป็นอสูรเนี่ยเคียวไกเป็นอสูรที่โดนมูซันแล้วทิ้งแล้วนะส่วนไฮโรเราไม่รู้จริงๆแต่แม่งใช้ปืนไงตบกันเองเลย อืมตบกันเลยครับ
Enemy set, in another entity to set target.
โอเคสรุปแม่งไฮโลชนะ
Crafting.
มันระยะไกลอ่ะ มันโกงอ่ะ
Game.
สรุปไฮโอ้โหอัญเชิญหมาได้ด้วยยัดโก้โอ้ต้องทำยังไงเนี่ยกูต้องตบเองใช่ไหมโอ้เสียงปืนมันดังมากเลยคู่นี้นะผมไฮโลชนะโอเคแพ้จะอยู่บนชนะแพ้อยู่ข้างล่างเอ็นมุปะทะกับรุยนะครับ <laughs> รถไฟปะทะกับเลือดอุอ๋ออ๋อนึกว่ารู้ผลไปแล้ว เดี๋ยวมึงเดี๋ยวจะเฮ้ยอ่ะเอาใหม่เมื่อกี้ใช้อุปกรณ์ผิดอันรุยปะทะกับเอ็นมุกูจะไม่ใช้ mob killer แล้วกูจะใช้เออม็อบต่อสู้เอาเลยเออรุยเปิดไว้ปั๊บใช้มนต์อสูรโลหิตก่อนเลยเหรอโอ้ทำให้ slow เว้ยเฮ้ยทำไมกูตอนกูตีมันไม่ดูเดือดเลยวะมนต์อสูรโลหิตไม่ไม่ดูเดือดเลยอ่ะฝั่งอสูรมันดูน่าเบื่อจังเลยอ่ะแหม่สู้สิลูกลูกลูกสู้สิลูกเอ้ยลูกไม่สู้หน่อยเหรอเนี่ยมึงไม่สู้กันหน่อยเหรอเออน่ะใช้มนต์หน่อยเออเออเปิด skill สักหน่อยเออมนต์โดนมนต์ก็กลัวมึงตายแล้วกลายเป็นรถไฟแกนั่นไงเออเออกูต้องไป entity มึงเยอะใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยยังโดนอยู่เฮ้ยอ้าวอยู่ๆรุยเป็นผู้ชนะเฉยเลย <laughs> อยู่ๆรุยก็ชนะเฉยเลย <laughs> เมื่อกี้มันดูเบาบางมากคู่ที่สองรุยชนะนะครับแหมไคกาคุปะทะกับเกียวทาโร่มันก็จะรู้สึกว่าสูงขึ้นไปเรื่อยใช่ไหมเกียวทาโร่ปะทะกับ reset แบบปะทะกันเลยอะไรเกียวทาโร่ปะทะกับไคกาคุอสูรจันทราข้างขึ้นกับสายฟ้าดำใช่ไหมโอ้โหโอ้เอาแล้วสายฟ้าดำเปิดแล้วเอาล่ะใครจะอยู่ใครจะไปนะคราวนี้โอ้ใช้ skill รัวๆมันดูให้ไข่ครับนั่นน่ะเออพวกมึงทำอะไรกันเออเออโอ้ใช้ skill ไปทางไหนเนี่ยลูกเอ้ยเกียวทาโร่กูชวับโอ้ดูมัน <laughs> ก็ดูมันอยู่นะว่าตัดไปตอนที่สุดเลยก็ได้นะมันน่าเบื่อแล้วกันแล้วทำไมต้องมาตีกันตรงกล่องด้วย คือไม่เข้าใจว่าตรงกลางก็ไม่ให้ตีทำไมมึงไม่ตีมึงตีกันตรงกล่องเพื่ออะไรอาระอาระใช้เคียวใช้เคียวเอาอันนี้ดาบพุ่งเข้าไปฟันละใช้เคียวในการปาดสองด้านเลยอ๋อตายหาเรียบร้อยผมไหนเราดูดาบของแกกับคุยดิ มันก็โอเคใส่ฟ้าดาโอเค โอเคใส่ฟ้าฟาดโอเค skill เยอะแยะไม่ใช้เลย มีทำไมโอเคสรุปคนที่ชนะคือเกียวทาโร่นะผมคือเมื่อกี้มันแบบว่าโอ้สนามมันกว้างไปไงมันเลยไม่ตีตั้งต่อไปก็น่าจะดีกว่าเดิมเกียวโกะนะผมปะทะกับฮันเทงูนะครับ เกียวโกะมา แล้วก็ปั๊บม็อบโจมตีเอาเลยครับผมน้องน้องๆเอาเลยเออมึงซ่อนตัวแกวะ อ่าละกลายเป็นสามล่างละอ่ะลงไงต่อ กูก็ต้องให้มันตีกันเองมั้งเดี๋ยวจะทราบเนี่ย เออ อ่ะโอเคมันรวมร่างกันเป็นหนึ่งละ ได้ไปตีเกียวโกะโอเคเออเอออ่ะเกียวโกะกู กูต้องตบมึงยังไงอะ เอ๊ะเกียวโกะนี่มันสู้ยังไงวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย นี่มันตัวอะไรเนี่ย What the fuck Holy shit Holy fuck อะไรเนี่ย Stick tree What the fuck เฮ้ยเกียวโกะเฮ้ยเกียวโกะออกมาแล้วทำไงต่อ What ไห เฮ้ยเกียวโกะใช้ไหได้ด้วย ไม่เคยดูดูมูฟวี่ <laughs> เอ้ยไม่เคยดูอ่านไม่เคยอ่านมังงะ ไปมันเออเกียวโกะใช้ skill แล้วโอ้ยัดโตอย่างเท่ เฮ้ย skill อะไรเนี่ย เฮ้ยมันคือมีดเว้ยมีดเกียวโกะปามีดแล้วก็สามารถเสกปลาไอ้แบบ golden fish โอเคปลาทอง ที่ว่าสักครู่เมื่อกี้ก็คือเอ่อเกียวโกะมันไม่รู้อะแต่ว่าคู่คู่ต่อไปหัวน่าจะมันอาคาสะปะทะกับ โดมะนั่นเองนะครับผมว่าน่าจะมันน่าดูเอาละเปิด ม่านอะไรวะม่านพลังขั้นสูงสุดเลยอย่างนี้แหละเออเอาแล้วซุ่มสู้กันแล้วแล้วก็นิ่งไป โอ้โหพลังกายภาพสูงสุด กายภาพปะทะเวทเอาดิเฮ้ย โดมะอัญเชิญด้วยเฮ้ย เฮ้ยพระพุทธรูป เออมันเป็นหัวหน้าของเผ่าศาสนานี่ว่ะแล้วโดมาก็อยู่ข้างบนสุดใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ยทำลายแตกได้ด้วยเจ็ดโตอากาศะก็เจ๋งไม่เบานี่หว่า อากาศะเลือดเหลือประมาณสองร้อยกว่าๆนะผมโดมาเหลือเลือดจากสี่ร้อยกับสามร้อยอุ้ยสี่ร้อยกับสามร้อยครึ่งเองอะไม่ค่อยสูสีเท่าไหร่นะ โอ้แล้วโดมาโจมตีระยะไกลแล้วนี่อะไรเนี่ย ว่าตัวฟักกูใส่ชุดเลยเนี่ย อ่าละโดมาโอ้โห ทำไมการต่อสู้ของเรา อสูรมาดูอะโอ้นิ่งๆอย่างเลย เอาละเอาละโดมะอัญเชิญพระพุทธรูปอีกรอบนะผมอากาศะต้องบินขึ้นไปเพื่อที่ไปชกโดมะลงมานะผมโดมะนี่มีพุทธรูปเป็นฐานนะผมสามารถปล่อย skill ต่างๆได้โอ้โหยอดจริง อืมสามารถปล่อยดอกหิมะเหรอน่าจะเป็นดอกน้ำแข็งนะเออ ล่วงลงไปแล้วโดนระเบิดระเบิดไปอีกทีนึง ไหนไหนโดมะเขากำลังทำอะไรอยู่ อากาศะอยู่ไหน นี่อากาศะ แล้วโดมะล่ะ เฮ้ยโดมะล่ะเฮ้ย เฮ้ยยังยังไม่ตายหรอกมั้งโดมะ อย่าบอกนะว่าโดมะแพ้ แพ้อากาศะที่มีเลือดแค่สามร้อยห้านะ นายเก่งมากเลยอากาศะไปตายซะ ว้า ว้า อากาศะหัวหาย โอ้ยคืนชีพได้ด้วย เออ เออเออ เอออ้าวอ้าวเฮ้ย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 มึงมีวันตายไหมเนี่ยเฮ้ย เช็ดแม่ เฮียอะไรเนี่ยกว่าจะตาย โอ้งี้งี้มันเทิงแน่ทันจิโร่เดมอนปะทะกับมูซันนะครับมูซันปะทะกับทันจิโร่เดมอนเอาโอ้โหสกิดกันก่อนเลยอะ เอาละเอาละเอาแล้วไม่ต้อง ไม่ต้องให้มันสู้กันมันก็สู้กันเองซะแล้วผมทันจิโร่เหมือนจะเสียเปรียบอยู่นะเลือดลดเร็วกว่าอีกอะ ดูเหมือนมูซันนี่จะประมาณว่าไมเคิลแจ็คสันอยู่นะผมแต่เราก็ไหนๆก็ไหนๆละเปิดเอาเลย ให้มันตีกันก่อนดีกว่าก่อน โอ้รู้สึกเหมือนทันจิโร่เดมอนนี่จะเสียเปรียบมากๆเลยนะครับเนี่ย โอ้มูซันก็โดนโจมตี เลือดลดไปแค่หนึ่งส่วนสิบเองนะครับผมแต่ว่าทันจิโร่นั้นแปลงร่างเรียบร้อยแล้วผมกลายเป็นอสูรอย่างแท้จริงแล้วผมเป็นราชาของอสูรนั่นเองนะผมมีดีแค่สั่งคำสั่งครับผมพลังไม่ได้เทียบเท่าของมูซันเลย เอาแล้วเอาแล้วเออเออตบกันอย่างกับ monster เลย โอ้เหมือนทันจิโร่จะเสียเปรียบขนาดแปลงร่างแล้วนะครับผมเนี่ยนี่ขนาดแปลงร่างนะอ่าแล้วตอนนี้มูซันได้แปลงร่างบ้างแล้วนะครับผมจะเกิดอะไรขึ้นนะผมทันจิโร่จะชนะหรือเปล่านะครับ โอ้เราต้องมาลุ้นกันแล้วครับว่าทันจิโร่จะสามารถสู้ได้หรือเปล่าในในระยะเวลาสุดท้ายผมจะมีชุดสู้ของพระเอกหรือเปล่านะผมจะต้องดูกันแล้วผมอ่าไปแล้ว อ่าแล้วโอ้รู้สึกว่าทั้งสองคู่นี่แบบ skill สูสีกันมากเลยนะผมสูสีตรงไหนวะเพื่อนนั่นไง ตายผมมุสมุซันฝ่ายชนะนะผมเคตายไปซะ สรุปผู้ชนะก็คือมุซันนะผมทันจิโร่ราชาปีศาจของเราแพ้ไปโคคุชิโบปะทะกับมุซันนะครับผมจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองดูดิ โอ้โห เฮ้ยทำไมโคคุชิโบเฮ้ย เฮ้ยไปแล้วโคคุชิโบ เอาแล้วโคคุชิโบ อะ ง่ายจังเลยแบบ ทำไมมัน ทำไมมันทำไมมันตายง่ายจังเลยอะ ฮะทำไมมันตายง่ายจัง ง่ายเกิน เดี๋ยวมูซันชนะอีกแล้วอะ What the fuck มูซันชนะอีกแล้วโอ้ my god อ่ะเกียวโกะปะทะกับมุซันดิอยากจะรู้ว่าขนาดมุซันเนี่ยจะตบเกียวโกะได้ไหมเออ เอา เฮ้ยขนาดมุซันก็ตบไม่ได้หรอ นี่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 กูเป็นผู้สร้างมึงขึ้นมานะแต่ว่ากูตบมันไม่ได้คืออะไรวะ เฮ้ย เอาดีๆตบได้ปะเนี่ย เอาดิเอาให้ให้เกียวโกะเปิดก่อนมาก็ได้อะ เฮ้ยเกียวโกะไม่สู้อะ อะไรวะ จะเช้าแล้วเนี่ย ทำไมบุซันยังตบเกียวโกะไม่ได้เลยไอ้เหี้ยตบเกียวโกะไม่ได้จริงๆนะเนี่ยโอ้โห เกียวโกะดิแม่ง บั๊กประจำเรื่องเหรอไม่ผมว่ามันต้องมีวิธีปราบดิให้ชนะไปก่อนเกียวโกะก็อยู่ระหว่างกลางๆแล้วกัน มันต้องมีวิธีปราบเลยวะ กลับกันมาในฝั่งที่ชนะของฝั่งที่ชนะนี่มีประมาณหกอ่านี่มันจะประมาณนี้นะผมลุยกับไฮโรนะครับผมเกียวโกะกับอาคาสะนะครับเออไอ้เคียวทาโร่กับอาคาสะมุซันกับมุซันนะครับผมเออมุซันชนะตัวเองได้ปะวะ โอเคเราเริ่มด้วยลุยกับเกียกเอ่อไฮโลก่อนนะครับผมจะชนะหรือแพ้นะครับผมไหนดูกันดิ ผมว่าผมแทงข้างไฮโลนะผมชอบเล่นไฮโลไม่ใช่ไม่ใช่ผู้เล่น น่าจะไฮโลชนะนะ หรือลุยวะเอ้ยต้องเป็นลุยดิเพราะว่าลุยแม่งมีการโจมตีระยะไกลเอ้ยแต่ว่าไฮโลก็มีนั่นไงเห็นไหม โอ้แต่ว่าไฮโลเสียเลือดเยอะกว่าลุยเยอะเลยอะ โอ้โหเสียงปืนใช่ไหมเนี่ยยิงรัวๆปึ๊บเลยอ่าละจะเกิดอะไรขึ้นผมลุยปลาใช้ลูกบอลเลือดไปแล้วนะครับผม ตอนนี้เอาละเอ้ยไฮโลนั้นต้องกลายร่างนะผมเพราะว่าสภาพสู้ลุยไม่ไหวจริงๆนะผมจึงต้องกลายร่าง และใช้ดาบอย่างเร็วเร็วนะผมรู้สึกว่าไฮโลนี่มันเป็นนักล่าอสูรเหรอ ไม่น่าใช่นะ ไม่น่าใช่นักล่าอสูรแต่ดันมีดาบ น่าจะเป็นซามูไรมากกว่านะผม ซึ่งไฮโลนี่มันทำไมมันถึงไม่มีเลือดขึ้นผมไม่เข้าใจว่า ทำไมไม่มีเลือดขึ้นวะ หรือว่าต้องรอให้เกาะมันแตกก่อนโอเคแต่ไม่เป็นไรผมใครใครหายไปก็นั่นแหละคนนั้นแพ้ <laughs> ตอนนี้ลุยเลือดเหลือประมาณต่ำกว่าครึ่งแล้วนะครับผมไฮโลนี่ยังไม่มีเลือดขึ้นเลยนะครับผมซึ่งทำไมคู่นี้มัน มันจะรอ skill charge กันเพื่ออะไรครับเนี่ย อ่าแล้วผมตอนนี้ยืนรอ skill นะผมใช้มนต์อสูรโลหิตอีกรอบนะครับผมแล้วก็ไฮโลนั้นเหมือนจะว่าจะ ตบลุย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 อาจจะแพ้นะครับเนี่ยลุยอาจจะแพ้ได้นะครับผมรู้สึกมันจะเจอคู่ที่น่าจะสูสีแล้วนะครับผมว่าผมจะจัดคู่ยังไงดีครับผม แม้ตัวเป็นอมตะอย่างงี้มันก็ต้องเจอกับตัวที่อมตะด้วยกันแล้วนะ ไหนอ่าไงต่อไงต่อเอื้อไม่โดนไม่เข้า โอ้ตัวนี้มันไม่มีเลือดขึ้นจริงๆนะไฮโลไม่มีเลือดขึ้น เพราะงั้นไฮโลไม่มีเลือดขึ้นเพราะงั้นก็ชนะไปผมถ้าผมตบมันจะตายไหม เอ้าผมตบมันก็ตายนะเออ อะไรวะ สรุปไฮโลเป็นฝ่ายชนะนะผมลุยฝ่ายแพ้นะผมคู่ต่อไปอาคาสะปะทะเคียวทาโร่นะผมผู้ใช้เคียว ผมจำไม่ได้เพราะว่า ไม่ค่อยจะจำแต่ว่าอาคาสะเนี่ยเป็น เป็นอ่าอสูรข้างขึ้นระดับที่สามนะแต่ว่าเคียวทาโร่ไม่แน่ใจน่าจะระดับเจ็ดหรือแปดนี่แหละ เอาละได้เวลาตบไปแล้วเอาละเคียวทาโร่ใช้เคียวปลาเคียวไปแล้วผมอาคาสะเปิด ultimate skill ก่อนเลยนะผมเพื่อเพิ่มศักยภาพทางร่างกายในการใช้พลังเวท <laughs> ผู้เล่นพลังกายเคียวทาโร่เลือดสองร้อยสี่สิบอาคาสะเลือดสามร้อยห้าสิบดูจากปริมาณเลือดแล้วมีความต่างกันอย่างมากนะผมมีโอกาสที่อาคาสะจะชนะมากกว่านะผมแต่ว่าเราก็ต้องมาดูกันนะผมว่าใครจะชนะใครจะแพ้ งั้นก็ อ่ะนี่ยืนดูพวกมันนิ่งๆได้เลยผม จริงๆอ่าแล้วครับผมตอนนี้เลือดอากาซาเหลือเท่าไหร่ครับผมอากาซาเหมือนจะไม่ค่อยรับ damage เท่าไหร่ลดไป หกเปอร์เซ็นต์ นะผม ส่วนโอ้เคียวทาโร่ลดไปประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมเหมือนพลังป้องกันของอากาซาน่าจะสูงกว่านะผม แต่จากสภาพที่พวกมันไม่เข้าใกล้กันเลยนะผมมันจะใช้ skill ระยะไกลกันอย่างเดียวเลยผมจะฆ่าทิ้งแม่งเลย เฮ้ยเข้าไปใกล้กันหน่อยดิเฮ้ยสู้กันภาษาอะไรเนี่ยต้องปะทะกันดิเออนั่นแหละพุ่งเข้าไปเออมันต้องพุ่งเข้าไปปะทะกัน นั่นแหละเยี่ยม เหมือนเคียวทาโร่จะได้ใช้โอ้อากาศะต่อยอย่างรัวๆนะครับผม เอาละอากาศะต่อยอย่างรัวเพราะอากาศะเนี่ยไม่ได้ใช้มนต์อสูรโลหิตแต่อย่างใดนะผมแต่ว่าใช้พลังกายล้วนๆนะผมเป็นอสูรคนเดียวนะผมที่ไม่ใช้ ไม่ไม่ใช้มนต์โลหิตใช่ โอ้อันนี้คือไม่ใช่มนต์โลหิตนะมันคืออะไรก็ไม่รู้กันแต่ว่ามันไม่ได้ใช่นะแต่ไม่ผิดนะโอเคผมตอนนี้เกียวทาโร่เลือด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมอากาศะเลือดยังเต็มอยู่เลยนะผมโอ้โหเลือดแม่งลดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นมันตัวอะไร เมื่อกี้ตัวอะไร <laughs> ตัวอะไรไม่ได้รับเชิญอ่ะ อ่าแล้วผมตอนนี้แค่นี้ก็น่าจะพอรู้กันแล้วนะผมว่าใครชนะใครจะแพ้นะผมเกียวทาโร่นี่เริ่มจะหมดแล้วนะครับผมนี่ขนาดใช้ skill เลยเนี่ย เหมือนจะสู้อะไรอากาศะไม่ได้เลยนะผมเพราะอากาศะเป็นอสูรข้างขึ้นระดับที่สามเลยก็เออนั่นแหละเออสรุป อากาศะได้ใช้ ultimate skill ไปเรียบร้อยแล้วผมโอ้สวยงามมากตอนนี้โอ้เคียวทาโร่เลือดเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะผม สี่เปอร์เซ็นต์ อ๋อ แล้วก็หายไปในพริบตาผมอากาศะเลือดเต็มนะครับผมขอบคุณมากต้องต้องตายผมตายซะ มันตายยากมากด้วยนะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยอากาศะเนี่ยจะให้ต่อยกับไฮโลเว้ย ต้องตบกี่รอบดูดิโอ้มันตายยากมากอ่ะเหมือนในซีรีส์มันตายยากจัดๆอ่ะคู่ต่อไปน่าจะเป็นคู่หยุดโลกจริงๆนะผมก็คือมุซันปะทะกับมุซันล่าปกติจะเกิดอะไรขึ้นนะผมว่าตัวเองต้องปะทะกับตัวเอง แต่ผมว่าน่าจะโอ้ my god โอ้ my god ตีแรงพอๆกันเลยนะผม โอ้โอ้ เหมือนว่าน่าจะเสมอกันหรือเปล่าแต่ว่าถ้าคู่ไหนชนะก็ ความจริงเราก็น่าจะรู้นะว่ามุกายล่างก่อนก็น่าจะมี skill buff ที่ดีกว่านะ แต่ว่าเมื่อมันโดนพร้อมกันก็โอ้มันจะตีไม่ค่อยเข้าเลยเนี่ย แล้วฉันจะรู้ได้ไงว่ามูซันตัวไหนอะไรกับมูซันตัวไหนวะ อันนี้คือร่างปกตินะคือร่างไมเคิลใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด อ่ามันประประกบกันแล้วกูก็ไม่รู้แล้วล่ะ ข้างบนน่ะคือมูซันเลื่อนเลื่อนข้างบนนะคือมูซันปกติเว้ยแต่ในข้างล่างคือมูซันที่กลายร่างเออผมจำได้ผมจำได้ใช่ปะ โอ้ผมว่าไม่ใช่แล้วล่ะเพราะผมจำผิด ผมว่าผมจำผิดแล้วล่ะถ้ามันยังใช้ skill อยู่อย่างงี้นะผมว่าตัวนี้ตาย สรุปก็คือต้องเป็นร่างสุดยอดนะชนะ โอเคสรุปก็คือมุซันร่างสุดยอดนั่นแหละนะที่จะเป็นฝ่ายที่จะได้ไปปะทะกับเราพิฆาตอสูรนะครับผม ซึ่งถ้าไม่มีตัวไหนฆ่ามูซันได้เราก็จะเอาเอ่ออะไรวะโยริอิจิมานะผมอยากจะเอาเนี่ยมูซันเกียวทาโร่นี่คือแพ้ใช่ไหมผมอยากให้มูซันเนี่ยปะทะกับไอ้สองตัวนี้นะแต่ว่า ขอให้สองตัวนี้มันปะทะกันก่อนเออไฮโลกับ ไฮโลกับเคียวทาโร่เฮ้ยต้องรีนี่ว่ะ อ่าไหนลองดิ เออโอ้ มันจะเปิดกันแล้วนะผมเปิดมาด้วยการอัญเชิญหมาแล้วหมาก็ตายอีกแล้วจอห์นวิกมาดิ โอ้โหเปิดมาไฮโลนะผม ไฮโลแปลงร่างเลยนะผมอาคาสะนั้นยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมระเบิดทีเดียว แต่ว่าอาคาสะมันมีเลือดนะผมแต่ว่าไฮโลไม่มีเลือดนะผมผมก็ไม่เข้าใจว่าตัวไหนจะชนะมันจะแพ้กัน แต่ว่ามันตาย เพราะว่าต้องมีเวลามันตายแหละ นะผมเราจะดูว่ามันปะทะกันยังไงต่อไปเออใช้ดาบฟันได้ด้วย อือหือใช้ skill ได้รุนแรงมากๆเลยนะไฮโลเอามันหายไปแล้วล่ะ มันหายไปแล้วล่ะ เวรกรรม โอ้ตาย โอ้ตายพวกมันออกมาแล้วเราก็ต้องซ่อมให้มันด้วยนะเข้าไปยังวะ โอ้ my god ยังไม่เข้ามาอีกเหรอ ซ่อมแป๊บแล้วขยายทางให้มันแป๊บนึงนะ โอเครู้แล้วใครตาย พอแล้วจ้ะพอแล้วจ้ะพอแล้วจ้ะ พอแล้วจ้ะฉันรู้แล้วจ้ะโอ้เก่งจ้ะเก่งจ้าอาคาสะเก่งจ้าอ่ะโอเคสรุปไฮโลก็แพ้อาคาสะอยู่ดีนะผมเหมือนว่าอาคาสะนี่จะมีพลังโจมตีที่สุดยอดมากรีให้แล้วโอ้อ่ะอาคาสะมาทำมุซันนะผม อ่ะ โอ้ โอ้ ขออีกทีดิ โอ้ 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 โอ้สองสามสี่โอ้ โอ้เหมือนว่าโอ้ เฮ้ยยังหรอกมั้งมุซันคงไม่ชนะขนาดนั้นหรอกมั้ง เอาอาคาสะจะเป็นยังไงนะผมตอนนี้อาคาสะจะเป็นยังไง อาคาสะตอนนี้หัวขาดไปเรียบร้อยแล้วผมหัวยังไม่เพิ่มเลยเออแต่ว่าตอนนี้ก็โดนมุซันกระทืบไปนะผมโอ้ ไม่สามารถแตะตัวมุซันได้โอเค ไอ้นี่มันไรเทียมทานจริงๆเว้ย ไร้เทียมทานจริงๆไอ้ตัวนี้แหม่สรุปผู้ชนะนะผมที่ชนะแบบขาดลอยเลยนะผมก็คือ มุซันล่างปีศาจนะครับผมแหม่ part ต่อไปนะผมจะเป็นการปะทะกันของ เสาหลักตรงงาน part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะผมคอจะแหกหมดแล้วนะผมก็เจอกันใหม่ part หน้าผมบ๊ายบายไปละ